สวัสดีค่ะ ยายมะลิเองนะคะ เคยไหมคะ ที่ในยามค่ำคืนที่เราหลับไหล จิตของเราได้ออกเดินทางไปในดินแดนแห่งความฝัน ได้พบเจอเรื่องราวแปลกๆ ที่ทั้งน่ากลัว น่าขยะแขยง หรือน่าตื่นเต้น จนเมื่อตื่นขึ้นมา ความรู้สึกเหล่านั้นก็ยังคงติดอยู่ในใจ คนโบราณท่านเชื่อว่า ความฝันไม่ใช่แค่เรื่องเพ้อเจ้อที่เกิดขึ้นตอนเราหลับนะคะ แต่บางครั้งมันคือลางบอกเหตุ คือรหัสปริศนาที่เทวดาฟ้าดิน หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านส่งมาบอกใบ้ถึงโชคชะตาที่กำลังจะเกิดขึ้น โดยเฉพาะโชคลาภก้อนใหญ่ที่มักจะมาในรูปแบบของความฝันที่เราคาดไม่ถึง วันนี้ยายจะพาลูกๆไปไขปริศนาฝันบอกเหตุ ไปถอดรหัสสุดยอดความฝันที่โบราณท่านทายทักไว้ว่า หากใครฝันเห็นสิ่งเหล่านี้ เตรียมตัวเป็นเศรษฐีได้เลย ไม่ว่าจะเป็นฝันที่ดูน่ากลัวอย่าง ฝันเห็นงูใหญ่ ฝันที่น่ารังเกียจอย่าง ฝันเห็นอุจจาระ หรือฝันที่น่าตื่นเต้นอย่าง ฝันว่าได้จับปลา เราจะไปดูการตีความฝันเหล่านี้ ผ่านเรื่องราวของฟ้า สาวโรงงานสู้ชีวิต ที่กำลังจะมีโชคก้อนใหญ่ โดยที่เธอไม่รู้ตัวเลยว่า รหัสสู่ความรวยนั้น ได้ถูกส่งมาให้เธอในความฝันแล้วนะคะ เสียงจักรเย็บผ้าดังกระหึ่มไม่ขาดสาย ฟ้า หญิงสาววัย 26 ปีกำลังนั่งทำงานอย่างขมักเขม้น เหงื่อเม็ดเล็กๆผุดขึ้นบนหน้าผาก แม้ว่านี่จะเป็นช่วงกะดึกที่อากาศเย็นลงแล้วก็ตาม ชีวิตของฟ้าก็เหมือนกับเส้นด้ายที่วิ่งวนอยู่ในจักรซ้ำไปซ้ำมา ตื่นเช้าไปทำงานในโรงงานเย็บผ้า เลิกงาน กลับห้องเช่าเล็กๆ กินข้าวแล้วก็นอน เพื่อจะตื่นมาเจอกับวันเดิมๆ รายได้ของเธอพอแค่เดือนชนเดือน แต่เธอก็มีความฝัน ความฝันที่จะเก็บเงินสักก้อน เพื่อส่งกลับไปซ่อมบ้านให้แม่ที่ต่างจังหวัด คืนนั้นหลังจากกลับถึงห้องด้วยความเหนื่อยล้า ฟ้าก็ผล็อยหลับไปอย่างรวดเร็ว และในคืนนั้นเองที่จิตของเธอได้เดินทางเข้าสู่ดินแดนแห่งความฝันที่ประหลาดที่สุดในชีวิต ในฝันเธอเห็นตัวเองกำลังเดินอยู่ในป่าทึบที่ไหนสักแห่ง ทันใดนั้นก็มีงูใหญ่ ตัวใหญ่มาก ใหญ่ขนาดเท่าลำต้นของต้นตาล ลำตัวของมันเป็นสีดำมะเมื่อม มีเกล็ดสีทองอร่ามแซมอยู่เป็นระยะระยะ มันเลื้อยออกมาจากพงหญ้า ไม่ได้ดุร้าย แต่มันกลับเลื้อยเข้ามารัดตัวเธอ แต่เป็นการรัดที่นุ่มนวล ไม่ได้ทำให้เจ็บปวดหรืออึดอัด เธอกลับรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยอย่างประหลาด เธอมองเข้าไปในดวงตาสีแดงก่ำของพญางู ไม่มีความกลัว มีแต่ความรู้สึกเหมือนได้เจอกับคู่ที่พลัดพราก ฟ้าสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก หัวใจของเธอยังเต้นระรัว เหงื่อชุ่มไปทั้งตัว ภาพของพญางูสีดำทองยังคงติดตา มันเป็นฝันที่ทั้งน่ากลัว และน่าประทับใจในเวลาเดียวกัน ฝันบ้าอะไรกันนะพระพึมพำกับตัวเอง ก่อนจะข่มตาหลับลงไปอีกครั้ง โดยไม่รู้เลยว่า นั่นคือลางบอกเหตุแรกที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอไปตลอดกาล
เช้าวันรุ่งขึ้นที่โรงงาน เรื่องความฝันประหลาดของฟ้าก็ถูกนำไปเล่าให้ป้าเมาเพื่อนร่วมงานรุ่นใหญ่ ซึ่งเป็นปรมาจารย์ด้านการตีความฝัน และส่องเลขเด็ดประจำแผนกฟัง โอ้ยฟ้าเอ้ย แกจะรวยแล้วรู้ตัวไหมเนี่ย ป้าเมาอุทานเสียงดัง หลังจากฟังเรื่องราวทั้งหมด รวยอะไรล่ะป้า ฝันเห็นงูน่ากลัวจะตาย ฟ้าพูดพลางส่ายหัว น่ากลัวที่ไหน โบราณเขาว่าไว้ ฝันเห็นงูใหญ่ โดยเฉพาะงูมารัดหรือกอดเราเนี่ย เขาว่าเนื้อคู่จะมาหา ป้าเมาพูดพลางยิ้มกริ่ม แต่ถ้ายังไม่มีวีแววเรื่องคู่ ก็ให้เตรียมตัวรับโชคก้อนใหญ่ได้เลย งูเนี่ยยิ่งตัวใหญ่ ยิ่งหมายถึงโชคลาภที่ก้อนใหญ่ตามไปด้วย งูรัดหมายถึงโชคจะวิ่งเข้ามาหาเอง เราไม่ต้องไปวิ่งตาม เขาจะเข้ามารัดเราไว้ ไม่ให้หนีไปไหน ยิ่งเป็นงูสีดำมีสีทองแซมแบบนี้ด้วยนะ โอ้โห ทั้งอำนาจ ทั้งเงินทอง ครบสูตรเลย ป้าเมาหยิบเศษกระดาษกับปากกาขึ้นมา มา เดี๋ยวป้าจะตีเป็นเลขให้ งูเนี่ย คนโบราณเขาตีเป็นเลข 5 หรือเลข 6 เพราะลักษณะมันขดๆคล้ายกัน งูใหญ่ก็ต้องเป็นเลข 5 ตัวใหญ่ๆ หรือ 6 ตัวใหญ่ๆ ก็คือ 9 ดังนั้นเลขเด่นของแกเลยคือ 5 6 9 ส่วนเลขรอง รัด คือเลข 8 เพราะมันพันกัน เลขนำโชคของแกงวดนี้ก็วนเวียนอยู่แถวๆนี้แหละ 5 9 6 9 5 8 6 8 ไปหาซื้อติดไว้เลยนะ ไม่แน่ สิ้นเดือนนี้อาจจะได้ลาออกจากโรงงานไปเป็นเถ้าแก่เนี้ยเลยนะแก ฟ้าได้แต่หัวเราะแย่ๆ เธอไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้ แต่ก็อดที่จะเก็บเอาตัวเลขที่ป้าเมาบอก มาคิดในใจไม่ได้
หลายคืนต่อมา ในขณะที่เรื่องฝันเห็นงูใหญ่ เริ่มจะเลือนลางไปจากใจของฟ้า เธอก็ได้ฝันประหลาดอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่มีป่า ไม่มีพญางู แต่ในฝันเธอเห็นตัวเองกำลังเดินจะไปเข้าห้องน้ำ แต่ทันทีที่เปิดประตูเข้าไป เธอก็ต้องตกใจสุดขีด เพราะในห้องน้ำนั้นเต็มไปด้วยอุจจาระ มันกองอยู่เต็มพื้น เต็มโถส้วม ล้นออกมาจนแทบไม่มีที่จะวางเท้า แต่สิ่งที่แปลกก็คือ ในความฝันนั้น เธอไม่ได้รู้สึกรังเกียจหรือเหม็นเลยแม้แต่น้อย ตรงกันข้าม เธอรู้สึกว่ามันเป็นสีเหลืองทองอร่าม เหมือนทองคำ และเธอก็ตัดสินใจเดินลุยเข้าไป จนกระทั่งมือและเท้าของเธอเปรอะเปื้อนไปด้วยกองอุจจาระสีทองนั้น ฟ้าสะดุ้งตื่นขึ้นมา พร้อมกับความรู้สึกผะอืดผะอม ฝันอะไรเนี่ย สกปรกที่สุด เธอบ่นกับตัวเอง พลางรีบลุกขึ้นไปล้างหน้าล้างตา เพื่อไล่ภาพหน้าขยะแขยงนั้นออกไปจากหัว
เช้าวันนั้น เธอนำเรื่องนี้ไปเล่าให้ป้าเมาฟังอีกครั้ง ด้วยน้ำเสียงที่ยังเจือความรังเกียจอยู่ ป้าเมาตาโต ตบเข่าตัวเองฉาดใหญ่ ฟ้า เทวดาเข้ามาย้ำเตือนแกอีกรอบแล้วนะเนี่ย นี่มันฝันให้ลาภซ้ำสองเลยนะ ฝันเห็นขี้เนี่ยนะป้า จะเป็นลาภได้ยังไง ฟ้าถามอย่างไม่เชื่อหู อ้าว ก็โบราณเขาถือเคล็ดกันมานมนานแล้วว่า ขี้น่ะ คือโชค คือเงิน คือทอง เพราะมันเป็นของเสียที่ออกมาจากตัวเรา การฝันเห็นก็เหมือนกับการที่เราจะได้ขับเอาความทุกข์ ความลำบากออกไป แล้วจะได้รับเอาโชคลาภเงินทองเข้ามาแทนที่ ยิ่งฝันว่าขี้เยอะเท่าไหร่ ก็ยิ่งหมายถึงโชคก้อนใหญ่มากเท่านั้น แล้วนี่ยังฝันว่าได้จับ ได้เหยียบอีก โอ้โห หมายความว่า แกจะได้จับเงินแสนเงินล้านแน่นอน เลขของขี้น่ะ ตีไม่ยากเลย มันคือเลข0เลข1หรือเลข7แต่ถ้าให้แม่นๆเลยนะ0นี่แหละตัวเต็ง ถ้าฝันแบบนี้ให้ลองหาซื้อเลขที่มันมีศูนย์ติดไว้ อย่าง 50 60 90 หรือถ้าให้ดีเอาเลขจากฝันงูมาผสมกับฝันขี้เลย 590 ป้าว่างวดนี้มาแน่แน่
คืนก่อนวันหวยออก ฟ้าฝันเป็นครั้งที่สาม คราวนี้ เธอยืนอยู่ริมคลองที่น้ำใสสะอาด ใสจนมองเห็นฝูงปลาตะเพียนสีเงินแหวกว่ายอยู่เต็มไปหมด ในมือของเธอ ถือสวิงอันใหญ่อยู่ เธอไม่รอช้า จ้วงสวิงลงไปในน้ำแล้วตักขึ้นมา สิ่งที่ติดขึ้นมาด้วยคือ ปลาตะเพียนตัวใหญ่ ดิ้นแด้วๆอยู่ในสวิง ไม่ใช่แค่ตัวเดียว แต่เต็มสวิงจนแทบจะยกไม่ขึ้น เธอมองปลาในสวิงด้วยความรู้สึกดีใจและตื่นเต้น และเธอก็ตื่นขึ้นมา พร้อมกับรอยยิ้มจางๆบนใบหน้า เป็นครั้งแรกที่เธอตื่นจากฝัน ด้วยความรู้สึกสุขใจ แน่นอนว่า เรื่องนี้ต้องถึงหูป้าเมา ครบองค์ประชุมแล้วฟ้าเอ๋ยป้าเมาพูดเสียงดังกว่าทุกครั้ง ฝันส่งท้าย ปิดจ็อบ นี่เทวดาท่านไม่ใบ้แล้ว ท่านเอาโชคมาประเคนให้ถึงที่เลยนะ ฝันว่าจับปลาน่ะโบราณเขาว่าเป็นฝันแห่งโชคลาภและความอุดมสมบูรณ์โดยตรงเลย ปลาน่ะมันอยู่คู่กับน้ำเป็นสัญลักษณ์ของชีวิต ของเงินทองที่ไหลเวียน การที่เราจับปลาได้ หมายถึงการที่เราจะสามารถคว้าโชคลาภก้อนใหญ่เอาไว้ได้ ยิ่งจับได้เยอะก็ยิ่งหมายถึงเงินทองที่จะได้มาก็เยอะตาม ถ้าฝันว่าปลาหลุดมือไป อันนั้นถึงจะหมายถึงโชคหลุดลอย แต่นี่แกจับได้เต็มสวิง
มันหมายความว่าโชคลาภที่กำลังจะมาถึงนี้ มันเป็นของแกแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย ไม่มีใครมาแบ่งไปได้ เลขของปลาน่ะเขาตีเป็นเลข8เพราะว่ายไปว่ายมา ไม่หยุดนิ่งเหมือนเลข8ที่เป็นสัญลักษณ์ของ infinity ความไม่สิ้นสุด ดังนั้นเลข8มาแน่ๆ เอาไปรวมกับเลขเก่าของแกเลย 85 86 89 หรือจะเอาไปผสม3ตัว 589 689 ฟ้าเอ้ย ป้าไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ถ้าแกไม่ซื้อป้าจะซื้อเองนะ ฟ้าหัวเราะ แต่ครั้งนี้ในใจของเธอ เริ่มมีความเชื่อมั่นมากกว่าความลังเลแล้ว
บ่ายวันนั้นเป็นวันหวยออก ตลอดทั้งวันฟ้าทำงานด้วยความรู้สึกที่แปลกไป ในหัวของเธอมีแต่ตัวเลขที่ป้าเมาให้ไว้ 5 6 9 0 8 วนเวียนไปมา เธอไม่เคยซื้อลอตเตอรี่มาก่อนในชีวิต เธอคิดเสมอว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระ เป็นความหวังลมๆแล้งๆของคนจน แต่ครั้งนี้ความฝันทั้ง3ครั้งมันช่างประจวบเหมาะ และคำอธิบายของป้าเมา มันก็ช่างมีเหตุมีผลในแบบของมัน เอาไงดีนะเรา เธอคิดในใจ ถ้าไม่ถูกก็เสียดายเงิน แต่ถ้ามันถูกขึ้นมาจริงๆ เราคงเสียดายไปตลอดชีวิตแน่ๆ พักเที่ยง ขณะที่เธอกำลังจะเดินไปซื้อข้าว สายตาของเธอก็เหลือบไปเห็นแผงลอตเตอรี่เล็กๆของลุงแก่ๆคนหนึ่งที่ตั้งขายอยู่ใต้ต้นโพหน้าโรงงาน เหมือนมีอะไรมาดลใจ ขาของเธอเดินตรงไปยังแผงนั่นเอง ลุงจ๋า มีเลขท้าย 589ไหมจ๊ะ เธอถามออกไป เป็นเลขชุดสุดท้ายที่ป้าเมาให้ไว้ ซึ่งมันรวมเอาความฝันทั้ง3อย่างไว้ด้วยกัน งูคือ 5 แล้วก็ 9 และปลาคือ 8 ลุงคนขายค่อยๆไล่สายตาดูแผงลอตเตอรี่ของแก 589 ไม่มีนะหนู แต่มีเลขใกล้ๆกัน นี่ไง 689 เหลืออยู่ใบสุดท้ายพอดี เอาไหมล่ะ ฝามองไปที่ลอตเตอรี่ใบนั้น 6 8 9 6 ก็เป็นเลขงูเหมือนกัน ส่วน 8 กับ 9 ก็ตรง เอานะใบสุดท้ายพอดี สงสัยจะรอเรา เธอคิด เอาค่ะลุง ใบนี้แหละค่ะ เธอตัดสินใจควักเงิน100 บาทออกจากกระเป๋า แลกกับกระดาษใบเล็กๆ ที่อาจจะหรืออาจจะไม่ เปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอ
4 โมงเย็น เสียงวิทยุเล็กๆในโรงงานที่ป้าเมาเปิดไว้ เริ่มถ่ายทอดสดการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ปกติฟ้าจะไม่เคยสนใจเสียงพวกนี้เลย แต่ในวันนี้ทุกครั้งที่เสียงขานตัวเลขดังขึ้น หัวใจของเธอก็เต้นแรงขึ้น รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก ฟ้าพยายามไม่สนใจ แต่หูของเธอมันกลับได้ยินชัดเจน รางวัลเลขท้าย3ตัว ครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก 2 4 5
ไม่ใช่ของเราฟ้าคิด พลางเย็บผ้าต่อไป ครั้งที่สองเลขที่ออก 6 8 9 มือของฟ้าที่กำลังประคองผ้าอยู่ หยุดชะงัก จักรเย็บผ้ายังคงทำงาน แต่โลกของเธอเหมือนจะหยุดหมุนไปชั่วขณะ 689เหรอคะป้าเมา เธอหันไปถามป้าเมาเสียงสั่น ใช่ 689 ใครซื้อไว้บ้าง ป้าเมาตะโกนถามคนในแผนก ฟ้าค่อยๆ วางมือจากจักร หัวใจของเธอเต้นรัวเหมือนจะหลุดออกมา มือไม้สั่น จนเธอต้องใช้เวลาสักพัก ในการล้วงเข้าไปในกระเป๋า เพื่อหยิบลอตเตอรี่ใบนั้นออกมาดู นิ้วของเธอค่อยๆ คลี่กระดาษแผ่นนั้นออก และวินาทีที่เธอเห็นตัวเลขทั้ง3ตัว น้ำตาของเธอก็ไหลออกมา โดยที่เธอไม่สามารถควบคุมมันได้
เสียงฮือฮาดังขึ้นรอบตัว เมื่อทุกคนเห็นว่า ฟ้าคือผู้โชคดีป้าเมาเป็นคนแรกที่วิ่งเข้ามากอดเธอ ป้าบอกแล้ว ป้าบอกแล้วใช่ไหม ฝันแม่นขนาดนี้ ไม่รวยก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว ฟ้ายังคงร้องไห้ แต่ไม่ใช่เพราะความเสียใจ มันคือน้ำตาของความตื้นตัน ของความยินดี ของความเหลือเชื่อ เงินรางวัล 4,000 บาท อาจจะไม่ใช่เงินก้อนใหญ่สำหรับใครหลายๆ คน แต่สำหรับเธอ มันคือเงินก้อนใหญ่ที่สุดที่เธอเคยมีในชีวิต มันคือเงินที่จะทำให้ความฝันของเธอเป็นจริงได้เร็วขึ้น เธอกอดป้าเมาแน่น ขอบคุณนะป้า ขอบคุณจริงๆ ไม่ต้องขอบคุณป้า ขอบคุณเทวดาฟ้าดินที่ท่านเมตตาส่งรหัสสวรรค์มาให้แกต่างหาก แล้วก็ขอบคุณตัวเองด้วยนะ ที่เชื่อในลางสังหรณ์และกล้าที่จะเสี่ยงโชคป้าเมาพูดพลางลูบหลังเธอเบาๆ
หลังจากวันที่ชีวิตเปลี่ยนไป ฟ้าไม่ได้ลาออกจากงาน เธอยังคงทำงานเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือ แววตาและทัศนคติของเธอ เธอนำเงินรางวัลส่วนหนึ่งไปซื้อสลากออมสินเก็บไว้ ตามคำแนะนำของป้าเมา อีกส่วนหนึ่ง เธอส่งกลับไปให้แม่ที่ต่างจังหวัด เพื่อเริ่มต้นซ่อมแซมบ้าน แต่สิ่งที่ล้ำค่าของเงินรางวัล คือบทเรียนที่เธอได้รับ เธอเริ่มเข้าใจแล้วว่า ความเชื่อของคนโบราณไม่ใช่เรื่องงมงายเสมอไป แต่มันคือภูมิปัญญา คือกุศโลบายที่ทำให้คนเรามีความหวัง และรู้จักสังเกตสัญญาณเล็กๆ น้อยๆรอบตัว ความฝันได้สอนให้เธอรู้จักการตีความ การมองเห็นโอกาสในสิ่งที่คนอื่นอาจมองข้าม
ฝันเห็นงูที่น่ากลัวอาจหมายถึงโชค ฝันเห็นขี้ที่น่ารังเกียจอาจหมายถึงเงินทอง มันสอนให้เธอรู้ว่า บางครั้งสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต ก็มักจะมาในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึง
เมื่อมีคนในแผนกฝันแปลกๆ พวกเขาก็จะมาหาฟ้าเพื่อให้เธอช่วยตีความ เธอกลายเป็นลูกศิษย์เบอร์หนึ่งของป้าเมาไปโดยปริยาย เธอมีความสุขกับการได้รับฟัง และแบ่งปันความรู้ที่เธอได้เรียนรู้มา ฝันเห็นเด็กทารกเหรอพี่ เขาว่ากันว่าจะได้โชคลาภจากการทำงานนะ เลขก็13ไง ฝันว่าไฟไหม้บ้านตัวเองเหรอ อย่าตกใจนะ เขาว่าฝันร้ายจะกลายเป็นดี จะหมดเคราะห์หมดโศกและจะมีโชคตามมา เธอไม่ได้แค่ให้ตัวเลข แต่เธอยังให้ความหวังและพลังบวกกับเพื่อนร่วมงาน เหมือนที่ป้าเมาเคยให้กับเธอมาก่อนหน้า การเป็นผู้ให้ทำให้เธอมีความสุขมากกว่าตอนที่เป็นผู้รับเสียอีก